โอ้ยปาดตัวนี้แม่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ออกมาสูบซาปลาอีกคือเก่าหากินข้าวปลาจากสิมานหมู่มานเอ้าเฮาไปลุ้นนำกันไป
อ่ะก็แพงบ่แพงพวกแพงไฟไปหา
นี่คนเห็นมันแทงผัวบางอ่อนแบบนี้เลยนะไปเลยนะ
โอ้ย
มันจะไปบ่เพื่ออาหารดอก
อันนี้เดี๋ยว <laughs> ของจริงนะ
อืมอย่าเขาเออเก็บภาพไปนำแล้วอ่ะฮะได้ได้นี่เบิ่งสัมภาษณ์ก่อนนี่
เห็นอะไร
มาดูน้องบ่
เออมาดูน้อง
ดูดปลาเนาะ
เออดูปลานี่แหละ
น้องเจ้าบ่
น้องพวกข้านี่
โอ้
ร้อยเปอร์เซ็นต์โลด
นี่บ่ครับ
โอ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์
ไปไปไป
ปลาคอตัวใหญ่ตัวใหญ่ปลาคอตัวใหญ่
อย่าตัวกันเด้อ
เกิบกูเฮียแล้วบ่จักสู
มากินข้าวปลาอีกพี่น้องเอ้ยบอลใหม่แล้วนี่ขี่รถกระบะคือเก่าอีกแล้วนี่
เอาเอาเวียนนะหั่นนะ
กระบะข้อยาวคือเก่าแล้วนี่
เกิบนะ
ผู้ทอกที่ที่นี่ท่านรอดตัว
อย่าพาอย่าพานี่นะมีเลยโอ้ย
สองหนึ่ง
ก็กันลาย
แต่ว่าหายน้ำมัน
โอ้ยเฮียคือเก่าโอ้ย
คอยคอยคอย
ของน้ำมันเต็มตุกคนนะ
น้ำมันลายผลเนาะ
คนจะดูดแหงคนบ่ทันใจ
เดี๋ยวเบิ่งมัน
ลึกเนาะอ่อยน้ำเลย
ลึกได้เนาะ
จังว่าอ่อยน้ำลายอยู่ที่อ้าวนี่คือทีมงานมาทำกันนี่พี่น้อง นี่กำลังลอดหา
ปลาบ่มี
น้ำบกอยู่นี่เนาะนี่โอ้หมอสิบกเลยนี่
แก้วตา
สิบป้ายคนมาพี่น้องเต็มรถกระบะโคยาวโอ้เจ้าเจ้าของน้องเพิ่นได้นี่ใส่ขับบางใหญ่
เจ้าของเชียวกินอิ่มแล้วจิ้มแก้วแล้ว
ปีนี้เพิ่นสิขายปลาเป็นทุเรศตูนแล้วปีนี้ใส่ซอยใส่ไม่ก่อย
ตัวบักใหญ่นึงเนี่ย กบนี่ อีแก้มเราเลย
เนาะยังอยู่โอ้ปลาดุกตัวโคน
แล้วแล้ว ตัวหนึ่ง
ปลาดุกเขาโคนนะนี่ดิโอ้โอ้สองสองแหน่นะโคนใหม่พร้อมพี่น้องเอ้ยปลาดุกเขาโคนใหม่ปลาดุกปลาดุกเขาคอเลยอย่าเผาลงอย่าเผาลง
ทางมาทางมา
อย่ามันปานไปโลดฮะ โอ้
โอ้ปลาตัวนี้แม่
เดี๋ยวมาจับ
ปลามันถือเยอะ ปลาดุกปลาดุก
แล้วลุกก่อนลุก
เออจะนำกับอะไรพอนหัวขึ้น มันยังส้นขี้ต้มอยู่ตอนนี้ อืม
เพื่อนเล่นเลย
เออยังส้นอยู่แล้วนี่ ปลาดุกปลาคอแล้วนี่ มันยังส้นอยู่ขี้ต้มอยู่นั่น
ตัวนี้ก็ใหญ่กว่าหมู่
คิดกับนำอยู่เนาะไม่ได้ถอย จับไปมันแน่แน่
อืมลูกใหญ่ลูกใหญ่
โอ้ขนาดเลยเนาะ
เมาแล้วนอนเด้อ
ต้มพ่น
เมาแล้วนอนเด้อ
เอาเยอะเก่งแล้วมัน อันนี้เนี่ย
เออมันเริ่มขึ้นแล้วนี่ ดุก
ตายแล้ว
ใช่ไหน
นี่ดิเห็นแต่หางนี่เห็นบ่ นี่นี่ หาง ปลาดุก
รอถือปลาดุกได้นาย
มาก็เห็นนี่เนาะ
อืม
ปลาดุกมันสดนะ
ดาดปีนช่อง
เริ่มยกเมาปลาเลยเด้อนี่เด้อ
อ่า ปลากันไรเอ้บ่
เอาเอาเอา เย็นเลยเย็นเลย
เมา
ทั้งปลาทั้งเอียนโอ้
ทั้งปลาทั้งเอียน
เอียนก็เผาอยู่นี่
บ่ได้มาเล่นเติงแล้วบาป
มามา
อืม
เจ้าใหญ่บ่ใหญ่
มาน้ำมัน
เคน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 มามามา
บ่ได้มาเล่นเติงแล้วบาปเจ้า
นั่นแหละไปเลยแม่ ไปหา
ส่วนห้อง
โอ้มันขึ้นเออมันขึ้นตอนงมมันเป็นแบบประกอบ
โอ้ปลาดุกพี่น้องเอ้ย
เออขึ้นเลย
เต็มกระถาง
พักชมพักชม
เออ
พักชมพักเจอเลย
คันทองเกือบเต็มถังพี่น้องเอ้ย มีแต่ปลาคอกับปลาดุกมาแต่สิบโมงเช้าพี่น้องจนฮอด ห้าโมงแลง เขาก็ได้กินกับแจ่วกับหอยจีไปก่อนพี่น้องเอ้ย น้ำบ่ทันได้บก มากลับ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 พี่น้อง กลับบ้านกลับบ้าน